สวัสดีครับผมกฤษกร จีรังจากโรงเรียนท่าข้ามวิทยาคารจังหวัดปัตตานี สโลแกนของผมก็คือ ร็อกไม่มีตมีร็อกไม่มีวันตายฉันใดการศึกษาไทยไม่มีวันตายฉันนั้น สำหรับ นวัตกรรมที่ขอนำเสนอในครั้งนี้ชื่อเรื่องว่าการ จัดการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรม Rock and Rap for Mathematics โดยยึดแนวคิดสมองเป็นฐานที่มีผลต่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแล้วก็เจตคติต่อวิชาคณิตศาสตร์นะครับสำหรับ ที่มาของงานชิ้นนี้นะครับ เริ่มจาก การที่ ผมสอนคณิตศาสตร์มาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ แบบฝึก นะครับในการ จัดการเรียนการสอนให้เรียนทำแบบฝึกเรียนคณิตไปนะครับให้เรียนทำแบบฝึกไป ก็คิดว่า น่าจะหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆนะครับมาให้นักเรียน มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียน ไม่เบื่อน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับจึงและเล็งเห็นว่านักเรียนชอบร้องเพลง นะครับ แต่เป็นเพลงในแนวสตริง นะครับในวัยที่พวกเขาชอบนะครับก็ได้คิดว่าเออถ้าเรานำเนื้อเพลงเนื้อหาคณิตศาสตร์ concept ทางคณิตศาสตร์มาแต่งเป็นเนื้อเพลงนะครับ มาแต่งเป็นเพลงแล้วก็ใส่ทำนองสตริงอย่างเช่นแนวร็อกแล้วก็แนวแรป นะครับนักเรียนคงจะสนใจแล้วก็เรียนคณิตศาสตร์ด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน นะครับ และแล้วก็ได้ แต่งแต่งเพลงขึ้นมานะครับ ตอนนี้ได้แต่งเพลงที่ เสร็จสิ้นแล้วนะครับเป็นจำนวนสิบเพลง นะครับซึ่งนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแล้วก็เจตคติ ในวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน นะครับ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนผมก็ได้ใช้ นวัตกรรมตัวนี้นะครับ ในการ ทั้งนำเข้าสู่บทเรียนทั้งขั้นสอนแล้วก็ขั้นสรุปบทเรียน นะครับ นวัตนวัตกรรมตัวนี้ก็จะเป็นเพลงคณิตศาสตร์ที่เป็นรูปแบบคาราโอเกะนะครับนักเรียนสามารถดูเนื้อแล้วก็ร้องร้องตามได้ เมื่อนำไปใช้กับนักเรียนนะครับ นักเรียนเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน นะครับ แล้วก็บรรยากาศในห้องเรียนก็ไม่เคร่งเครียด นะครับ ครูกับนักเรียนก็มีการปฏิสัมพันธ์กันในลักษณะที่ดีมากๆนะครับ นักเรียนก็กล้าซัก ถามนะครับ กล้าตอบ หลังจากที่ได้จัดการเรียนการสอนโดยใช้นวัตกรรมตัวนี้นะครับ ก็พบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะครับ แล้วก็เจตคติของนักเรียนในวิชาคณิตศาสตร์นี่สูงขึ้นนะครับ ซึ่ง วัดได้จากการที่ได้ทำการวิจัยขึ้นมานะครับ